สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้ก็มาวัดพี่น้อง มาเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดทางแหน่เฮ็ดห้องน้ำแหน่พี่น้อง พาจัวมาเอากับคุเบิ่งแหน่
อ่านัก
นะกระโปรงก่อนติล่ะ เดี๋ยวข้อยสิเอาซอย
เนี่ยจัง
สบายดีกันติจัว <laughs> ไปสิสบายดีเนาะจัวเนาะ เอาล่ะพี่น้องไปไปเฮ็ดเวียกกัน เฮาก็สิพากันเฮ็ด ผสมปูนพี่น้อง ใส่เครื่องหมูเนาะ พอแล้ววะ ใส่เครื่องหมูพี่น้องเฮาก็สิมาเทหมองเลยเนาะ นี่เฮาก็สิมาเทหมอง รายละเอียด ร่วมใจสามัคคีพี่น้องบ้านน้องเชียงลาวเฮา รวมทั้งเฮ็ดทางแหน่มื้อนี้เฮ็ดห้องน้ำนำพี่น้อง คนก็หลายอยู่พี่น้อง คนกำลังทยอยมา
เอาเป็ดคนทำมาหา
ไปเข้ากล้องน้ำติล่ะ
ตอนนี้ก็บ่าวเพชรเนาะพี่น้อง เอาเป็นเรื่อง เอาเพชร เอาไป เออมาเลย ฟังแต่เก่าเนาะจะหน่อย คุณทำมาหากิน ต่อไปแล้วก็สิได้เท่เนาะพี่น้องเนาะ เท่ของน้ำนี่ก็คือสร้างเนาะพี่น้อง สร้างเท่เท่เอาได้เท่ของน้ำเนาะ นี่เลยเนาะ บ่าวเพชรแล้วก็สิได้อยู่พุ่นไกลๆของเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็ คนรดน้ำเป็นคนสูบน้ำเนาะ นี่ก็คือบ่าวเพชรเนาะพี่น้องบ่าวเพชรคนทำมาหากินคือเก่าหั่นแหละ เอาไปคนมาหากินคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ช่องบ่าวเพชรคนทำมา ก็คือบ่าวเพชรคนทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ
นี่คือบ่าวเพชร
เว้นนั่นของเสียงวัดสิ
คือกับสอง
มันตัดเด็กตรงกลางเตะออกเฮ็ดแบบใหม่
มากิน
แบบตัวเท่ของ
ตอนนี้เอาสีเดผ้าปิดห้องน้ำมาพี่น้อง
แบบตัวนั้นเราก็ขึ้นนะมัน
มาเลย
คนก็มาต่อวงกันได้เนาะมันเนาะพี่น้องเนาะ มาต่อวงกันได้
หน้าบ้างเลยบ่ก่อน
นี่ก็คือนะ
โอ้ย เล่นเขาอยู่บ่ล่ะ
เห็นบ่ล่ะข่อย
เลยเฮ็ดเห็นเห็นแต่ว่าเฮ็ดน้ำเขาอยู่บ่ล่ะ
เฮ็ดเนาะ
เฮ็ดน้ำเขาหน่อยติ เฮ็ดน้ำเขาแน่ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ข่อยว่าอันฮู้จักเจ้าดอกก็จะบ่เฮ็ดน้ำเขา หมอนี่เรื่องหมอนี่ เรื่อง มันจะเกินนะนะด็อกเตอร์ ซอยไม้คนละไม้คนละมือพี่น้อง ได้ คนได้ไรเห็นบ่ได้ไม้ได้ เฮ็ดเฮือนงามเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวถ้าถ้าเพิ่นมาก่อนที่
กำลังทาท่านผู้นำไปเฮ็ดทางพี่น้อง จนบ่ได้เฮ็ดอิหยังนำเขาก็อยากเข้ากล้องกูใจนะมึง <laughs> ถ้ารถมาก็จะหน่อย เชื่อว่าเห็น <laughs> จะตื่นเลยนะ
สายโหดเนาะพี่น้อง จะพากันสิ
กูย่านรถมันนี่พ่อแห้ง
รถทุนาสายโหดเนาะโอ้โห สายลัดเนาะพี่น้องนี่ ยับ ก็กระเทอแดง จังว่าได้คนแห้งกว่ารถเนาะโอ้
มันจะเอาคุยดีได้บ่กัน ท่านผมมีเกิดเพิ่น
สเปดสเปดก่อน
เดือดดีพี่น้อง เอามาเลยมาเลยมาเลย
ผ้าผ้าว่าจะถือบ้างว่าผ้าฮะ มามามาไปตัดกกอะไรนะแน่
บายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะ เฮ็ดทางกันแล้วแล้วพี่น้องสิ้นสุดแล้วพี่น้อง รถไฟก็เมื่อแล้วเนาะ ยังอีกรถฟอร์ดคันหนึ่งอยู่ข้างหลังเนาะแต่ว่าเขามายังมาก่อน เขาขี่รถฟอร์ดเขาขี่รถแท็กเตอร์ตัวนี้มาก่อนแต่ว่าเขาลง แล้วแล้วพี่น้องทางก็ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องมันก็คนหลายแน่ แล้วก็ คนเขาเมื่อเบิดเด้อพี่น้องเขามาเขาเมื่อน้ำกลนหมู่ ไปพี่น้องคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงเท่านี้พี่น้อง บ่ได้เห็นกับฝาก คอมเมนต์ถามกันในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ บ๊ายบายพี่น้อง